ເອົາສະບາຍດີເນາະສະບາຍດີ ທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະໝູ່ຄູ່ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມອ່າ ຄລິບວິດີໂອຫຼືວ່າຕິດຕາມຊ່ອງຂອງເຮົານັ້ນເອງເນາະມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຊິມາແນະນຳເນາະຫຼືວ່າມາສອນເຄັດລັບເລັກໆນ້ອຍໆເນາະໃນການໃຊ້ງານອ່າຄອມພິວເຕີເນາະທີ່ເຮັດວຽກເຂົ້າໃນຫ້ອງການນັ້ນເອງເນາະບາງຄົນອາດຊິມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກບາງຄົນເນາະອາດຊິມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກໃນການເຮັດວຽກກັບເອກະສານນັ້ນເອງຄັນຊັ້ນກ່ອນທຸກຄົນຊິໄປເບິ່ງກໍຝາກທຸກຄົນກົດ like ເນາະກົດ share ກົດຕິດຕາມຫຼືວ່າກົດ Subscribe ນັ້ນເອງກົດປຸ່ມກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆທີ່ຂ້າພະເຈົ້າອັບເດດລົງໃນແຕ່ລະວັນນັ້ນເອງເນາະໄປໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ເອົາສະບາຍດີເນາະສະບາຍດີທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະທີ່ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອຂອງຂ້າພະເຈົ້າຫຼືວ່າຕິດຕາມຊ່ອງຂອງເຮົາເນາະໝູ່ເພື່ອນທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ເຮົາຊິມາສອນການແກ້ໄຂບັນຫາປຣິນເຕີເນາະນີ້ປຣິນເຕີເຄື່ອງນີ້ເນາະປຣິນເຕີยี่ห้อ G สองพันสิบ เนาะนี่เนาะ G สองพันสิบ นี่ G สองพันสิบ นี่เนาะมัน Error P ศูนย์สาม นั่นเองเนาะนี่เนาะ Error P ศูนย์สาม เหตุผลมันก็คือมันมีกระดาษหรือว่ามีเศษนะติดอยู่ในข้างในนี่เนาะเฮามาแกะนำกันเลย ก่อนที่เข้าอ่าเนื้อหาก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ข้าพเจ้าอัปเดตลงในแต่ละวันเนาะมามาเบิ่งนำกันเลยเนาะนี่เนาะเฮามาเริ่มต้นเฮาเปิดขึ้นมานี่เนาะเปิดแล้วเฮามาหาเซ็นเซอร์มันเนาะเซ็นเซอร์นี่เนาะอยู่นี่เนาะเฮาดึงตัวนี้เกียร์ตัวนี้มาก่อนเนาะอย่ามีมีนี่เนาะมันมีอยู่อยู่ในนี่เนาะเฮาเอาเบิ่งข้างในเนาะเบิ่งข้างในเนาะเบิ่งข้างในเนาะนี่เฮามาหมุนเบิ่งแกนมันนี่เนาะหมุนแกนตัวนี้เนาะมันก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเซ็นเซอร์อยู่ในเนาะนะเนาะโฟกัสบ่อยากเห็นแจ้งเนาะนี่เนาะเซ็นเซอร์ตัวนี้เนาะมันเปื้อนนะเหตุผลก็คือมันมันเปื้อนเนาะทุกคนสามารถเอาเอาแพมาเช็ดก็ได้หรือว่ากระดาษเช็ดสู้ก็ได้เนาะข้างในมันนี่เนาะหลังจากนั้นเราก็ยับลงเนาะแล้วเราก็ปิดเครื่องเนาะปิดเครื่องแล้วเรามาเปิดใหม่เนาะเปิดใหม่ มันคือมีเศษคือเก่านี่เนาะ มีเศษอยู่นี่เนาะเราต้องหาหาหาเจียมาเสร็จหรือว่าแพ้เนาะหาแพ้มาเสร็จนี่เนาะนี่เนาะเสร็จเส้นเสืออย่างนี้เนาะเอาหมุนแกนตัวนี้หมุนหมุนหมุนเนาะโอ้มีเศษนี่เนาะนี่เนาะนี่มีเศษตัวนี้ข้างเนาะนี่เนาะมีเศษกระดาษเนาะมีเศษเล็กเนาะพี่น้องเนาะมันจะเห็นบ่นี่เนาะนี่เนาะเห็นบ่นี่บ่ขาวๆนี่เนาะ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 เศษเล็กเนาะเอาเศษเล็กตัวนี้ออกก่อนนี่เนาะนี่นะนี่เนาะเศษเล็กนี่เนาะเนาะเนาะมันจะเห็นเนาะนี่เนาะเศษเล็กเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะหลังจากเฮาอ่าเฮาหมุนเนาะหมุนตัวนี้เนาะหมุนแขวตัวอยู่ในนี่เนาะแล้วแล้วเฮาก็มาเบิ่งนี่เนาะมาเบิ่งอยู่นี่นี่ตัวนี้เนาะนี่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 เนาะเฮามามางับนี่เนาะนี่นะเฮามามางับนี่เนาะงับตัวนี้เนาะนี่งับตัวนี้ลงเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะงับนี่เนาะเฮามาเฮามางับตัวนี้เนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะงับตัวนี้ลงเนาะเพราะว่ามันล็อกล็อกอยู่ในนี่หันมันอันนั้นเนาะเพียงแต่เฮางับลงตัวนี้นั่นมันจะได้เลยเนาะหลังจากนั้นเฮาก็มาเบิ่งมามา test เครื่องเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะเป็นคือเก่าเนาะวิธีแก้ อี พี P ศูนย์ สาม เนาะเนาะเปิดเครื่องขึ้นมาเนาะนี่เนาะเพียงเท่านี้ก็ได้แล้วเนาะสำหรับแก้ไขอ่า P ศูนย์ สาม เนาะ ปรินเตอร์ Canon G สองพันสิบ Error P ศูนย์ สาม นั่นเองเพียงแต่เดี๋ยวเฮาเฮาแป้งล็อกตัวนี้เนาะนี่ล็อกตัวนี้เนาะนี่เนาะนี่เนาะเพราะว่าล็อกอยู่ในเนี่ยแขวมันมีแขวอยู่ในนี่มันมันมันตกล็อกเฮาเพียงแต่แป้งตัวนี้มันก็ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการแก้ไขอ่าปรินเตอร์มัน Error P ศูนย์ สาม ก็สำเร็จแล้วเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจเนาะ